สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวการล้างหม้อทอด smarthome โดยใช้อุปกรณ์ง่ายๆ แค่เบกกิ้งโซดาและน้ำยาล้างจานนะคะ อย่างแรกเรามาดูคราบสกปรกคราบน้ำมันต่างๆที่ติดตาม ขดลวดทำความร้อนนะคะของด้านบนของหม้อ จะเห็นว่ามีคราบสิ่งสกปรกเยอะมากเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียม เบกกิ้งโซดา น้ำยาล้างจาน และน้ำเปล่านะคะ ใส่ในหม้อทอด ตั้งอุณหภูมิที่ สองร้อย องศาเป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เวลาจนหมดไปเรื่อยๆ หลังจากครบเวลานะคะ ครบ สิบ นาทีแล้ว เราก็ดึงหม้อทอดออกมาเพื่อให้ความร้อนเนี่ยระบายออกมา แล้วเราก็นำตัวหม้อทอด มาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง เราก็ทิ้งหม้อทอดไว้ให้อุ่นสักครู่นะคะ เพราะว่าน้ำมันเพิ่งเดือดร้อนออกมาอาจจะมือพองได้ พอน้ำมันอุ่นสักครู่แล้วนะคะ เราก็ใช้แปรงขนนุ่มๆเบาๆ หรือใครมีแปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้วก็นำมาใช้ได้นะคะ เพียงแต่ที่บ้านเนี่ยมีแปรงด้ามงอขัดแบบนี้เป็นขนพลาสติก ขนไนล่อนนะคะ ซึ่งขัดเราก็จะขัดมันออกมาเบาๆ คราบสิ่งสกปรกเนี่ยก็จะหลุดออกมาได้ง่ายค่ะ หลังจากนั้นสักครู่เราก็ถอดตะแกรงออกมา แต่ที่เราใช้ช้อนเนี่ยเพราะว่าน้ำมันยังร้อนอยู่นะคะ จะได้ไม่ร้อนมือค่ะ แล้วเราก็ขัดตัวหม้อทอด คราบสกปรกที่ติดอยู่ตามผนังของหม้อทอดนะคะ ค่อยๆขัดเบาๆนะคะ ไม่ต้องขัดแรงเพราะสารเคลือบมันอาจจะหลุดได้ แล้วก็ขัดตะแกรงให้เรียบร้อยนะคะ ขัดไปเรื่อยๆทั้งด้านหน้าด้านหลัง เมื่อเราทำตรงตะแกรงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาขัดตรงขดลวดของหม้อทอด โดยย้ำนะคะว่าขัดเบาๆเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆขัดไปคราบสกปรกเนี่ย มันจะหลุดออกมาง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อสักครู่เรามันโดนความร้อนไปแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆขัดไปเรื่อยๆ ทั้งด้านซ้ายด้านขวา เท่าที่มือของเราจะเข้าถึงได้นะคะ และก็ระวังโดนความ โดนไอร้อนของหม้อทอด แต่อันนี้เราทิ้งไว้สักครู่แล้ว ความร้อนมันก็ยังเหลือไม่มากนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราใช้แปรงเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ เช็ดคราบสิ่งสกปรก คราบน้ำมันต่างๆ ที่เมื่อสักครู่เราใช้แปรงขัด แล้วมันเหลือร่องรอยทิ้งไว้เช็ดออกคราบให้หมดนะคะ อาจจะเช็ดสักสองน้ำสามน้ำนะคะ ตามสะดวกเลย เช็ดออกมาเนี่ย คราบมันจะได้ไม่ฝังอยู่ข้างใน อันนี้คือสภาพที่เราขัดและเช็ด เช็ดด้วยผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าคราบสิ่งสกปรกเนี่ยหลุดออกไปเยอะมากเลย หลังจากนั้นเราก็ใช้ผ้าทำความสะอาดตัวด้านนอกของตัวหม้อนะคะ เราก็ค่อยๆใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดคราบน้ำมัน ให้หมดจนเรียบร้อยนะคะ จะเห็นได้ว่าเราใช้เบกกิ้งโซดาและน้ำยาล้างจาน ในการทำความสะอาดหม้อทอดได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ เบกกิ้งโซดาเนี่ยเป็นสารประกอบที่ใช้ในการทำขนมทำอาหาร หมักเนื้อล้างผักได้นะคะ เราสามารถซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่หรือในซูเปอร์มาร์เก็ตมีขายตามทั่วไปค่ะ ถุงละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้นเอง แต่ใช้ได้ประโยชน์ได้มากมายเลย ค่ะ แล้ววันนี้เราก็รีวิวกันเสร็จแล้ว แล้วขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม หากเรามีเคล็ดลับแม่บ้านอะไร เราจะนำมาเสนอให้อีกครั้งในรอบต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ